สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นประเด็นสงสัยที่มีหลาย ๆ ท่านสอบถามนะครับว่า วันนี้เนี่ยตามที่เขาจะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลทั่วประเทศเนี่ยนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยมีหน้าที่ในการทำอะไร จะต้องไปทำงานทุกวันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยต้องไปทำงานทุกวันหรือเปล่านะครับ หรือเขามีหน้าที่มีบทบาทอย่างไรนะครับ สำหรับสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยนะครับ หน้าที่หลักๆของเขาก็คือการเข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลนะครับ เมื่อสมาชิกสภาเทศบาลได้รับการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับ เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของสภาเทศบาล ซึ่งก็มี หน้าที่ต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ เช่น หน้าที่ในการออกเทศบัญญัติ หน้าที่ในการสะท้อนความต้องการของประชาชนในเขตเทศบาล หน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลฝ่ายบริหาร ก็คือนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรีนะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายบริหาร มีหน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจกันด้วยนะครับ หน้าที่แรกกันก่อนนะครับ ก็คือหน้าที่ในการพิจารณากลั่นกรอง และอนุมัติเทศบัญญัติต่างๆนะครับ ว่าควรจะบังคับใช้ในเขตเทศบาลหรือไม่อย่างไร หน้าที่ในประการนี้นะครับถูกกำหนดไว้ในมาตรา 60 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พศ 2496 นะครับกำหนดไว้ว่าเทศบาลเนี่ยมีอำนาจในการตราเทศบัญญัติโดยไม่ขัดหรือแย้งต่อบทกฎหมายนะครับ นี่คือหน้าที่แรกเลยนะครับ ก็คือการพิจารณาการกรองอนุมัติเทศบัญญัติต่างๆนะครับ ที่จะบังคับใช้ในเขตเทศบาล หน้าที่ที่2เนี่ยนะครับก็คือหน้าที่ในการสะท้อนความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่โดยทั่วไปของผู้แทนของประชาชนนะครับ เช่น การรับฟังปัญหาความต้องการ ความเดือดร้อน ตลอดจนข้อเรียกร้อง หรือข้อร้องเรียนต่างๆ ของประชาชนในเขตเทศบาลเนี่ยนะครับ แล้วก็นำข้อร้องเรียนหรือข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยนำเสนอต่อฝ่ายบริหารนะครับ ถ้าเกิดว่ามีบางเรื่องเนี่ยอยู่เกินขอบเขตอำนาจหน้าที่ของเทศบาลจะดำเนินการได้ สมาชิกสภาเทศบาลก็จะทำหน้าที่ในการประสานงานไปยังหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการในเรื่องนั้นต่อไปนะครับ การดำเนินการเพื่อให้ฝ่ายบริหารกระทำตามข้อเรียกร้อง ซึ่งพี่น้องประชาชนได้เรียกร้องนั้นเนี่ยนะครับ อาจกระทำได้ทั้งในรูปแบบที่เป็นทางการนะครับ เช่น การทำหนังสือยื่นแสดงปัญหาของประชาชนในเทศบาลเนี่ยผ่านไปยังนายกเทศมนตรี หรือกระทำในรูปแบบที่ไม่เป็นทางการก็ได้นะครับเช่นการเป็นผู้นำเพื่อหารือและเสนอข้อร้องเรียนต่อผู้บริหารโดยตรงโดยมีประชาชนเนี่ยเป็นผู้มีส่วนร่วมในวาระโอกาสต่างๆนะครับเช่นในระหว่างการพบปะกันระหว่างผู้บริหารสมาชิกสภาประชาชนเพื่อการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลซึ่งเขาก็จะจัดทำขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะครับหน้าที่ต่อมาของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับก็คือหน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลการทำงานของฝ่ายบริหารนะครับซึ่งสภาเทศบาลเนี่ยก็มีวิธีการในการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจในอย่างน้อย3วิธี 1 ก็คือการตั้งกระทู้ถามฝ่ายบริหารเพื่อให้ฝ่ายบริหารตอบกระทู้ที่ตนเห็นว่าเป็นปัญหาและให้ฝ่ายบริหารเนี่ยชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ 2. การตรวจสอบการทำงานโดยคณะกรรมการสามัญและวิสามัญของเทศบาล คณะกรรมการสามัญและวิสามัญของเทศบาลเนี่ยก็มีหน้าที่หลักในการกระทำกิจการใดๆตามที่สภามอบหมายให้ดำเนินการนะครับเช่นการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงศึกษาถึงความเป็นไปได้หรือ ลงไปเก็บข้อมูลในพื้นที่เทศบาลนะครับและเมื่อได้ดำเนินการไปเช่นไรเนี่ยกรรมการเนี่ยก็ต้องรายงานผลการดำเนินงานนั้นให้กับสภาเทศบาลรับทราบด้วยนะครับ ในข้อที่3เนี่ยการเสนอเพื่อให้มีการออกเสียงประชามติในเขตเทศบาลซึ่งกฎหมายก็เปิดโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยมีสิทธิ์เข้ามาช่วยฝ่ายบริหารตัดสินใจในประเด็นที่สำคัญต่อเทศบาลได้ง่ายขึ้นซึ่งการให้ความเห็นของประชาชนนี้นะครับก็จะสามารถ กระทำได้ต่อเมื่อได้รับการเสนอจากสมาชิกสภาเทศบาลเสียก่อนนะครับสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างนายกเทศมนตรีกับสภาเทศบาลเนี่ยนะครับนายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรีจะต้องไม่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ รองนายกเทศมนตรีเนี่ยก็มาจากการแต่งตั้งของนายกเทศมนตรี สภาเทศบาลเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการเลือกฝ่ายบริหารในการเลือกนายกนะครับเพราะว่าประชาชนเป็นผู้เลือกตั้งนายกเทศมนตรีโดยตรงนะครับการดำรงอยู่ของนายกเทศมนตรีไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาเทศบาลนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างนายกเทศมนตรีกับสภาเทศบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้สมาชิกสภาเทศบาลไม่ต้องไปทำงานทุกวันนะครับ หน้าที่หลักๆนะครับก็คือในเรื่องของการเข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลนะครับหน้าที่ในการ พิจารณากลั่นกรองอนุมัติเทศบัญญัติต่างๆที่จะนำเสนอสู่สภาเทศบาลนะครับหน้าที่ในการ สะท้อนความต้องการของประชาชนในพื้นที่ในข้อเรียกร้องข้อร้องเรียนต่างๆนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยเสนอไปยังฝ่ายบริหารในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็หน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายบริหารหรือนายกเทศมนตรี หรือคณะผู้บริหารของเทศบาลนั่นเองนะครับนี่คือ อำนาจหน้าที่ของสภาเทศบาลนะครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาเทศบาลทุกคนนั่นเองนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ